ครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเป็นเลขชุดเดียวนะครับ สูตรปักสิบนำมาจากเลขหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็ไปบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสูตรปักหน่วยนำมาจาก เลขหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งไปบวกสามคงที่นะครับ สูตรปักสิบบนนะครับ ถูกมาแล้วสามงวดซ้อนส่วนสูตร ปักสิบ ปักหน่วยล่างนะครับถูกมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับส่วนงวดก่อนหน้านั้น ไปถูกหลักหน่วยล่างนะครับแต่ก็ยังเป็นเลขชุดเดียวนะครับ เริ่มไปคิดย้อนหลังงวดวันที่ สองพฤษภาหรือสามงวด ย้อนหลังล่าสุดนะครับ สี่ไปบวกสี่นะครับก็ได้แปดนะครับนำมาบวกศูนย์ก็ได้แปดเท่าเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะได้เลขล่างนะครับเลขที่ออกคือสามแปดแปดก็ไปถูกเอ่อ เลขแปดก็ไปถูกทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยเลยนะครับงวดนี้ เราไปกันต่อที่งวดวันที่สิบหกพฤษภานะครับ หนึ่งมาบวกเจ็ดได้แปด มาบวกสองได้ศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับหกมาบวกสามคงที่นะครับ ได้เก้านะครับเลขที่ออกคือสามศูนย์เก้าก็ไปถูก สองตัวบนตรงๆเลยนะครับ มากันต่อที่งวดวันที่หนึ่งมิถุนา สองห้าหกแปดคืองวดล่าสุดนะครับ เก้าบวกห้าได้สี่ ไปบวกหนึ่งได้ห้านะครับ แล้วก็เก้ามาบวกสามคงที่ได้สองนะครับ เลขที่ออกคือสามห้าสองก็ไปถูก สองตัวบนตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อที่ งวดหน้าที่กำลังจะมาถึง ใน วันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกแปดนะครับ สามมาบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์นะครับมาบวกสี่นะครับก็ได้สี่นะครับ แล้วก็ เก้านะครับ มาบวกสามคงที่นะครับได้เลขสองเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ปักสิบบนตัวเดียวคือเลขสี่นะครับปักหน่วยบนตัวเดียว คือเลขสองนะครับ สองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ ประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนา สำหรับสองสูตรนี้ได้เลขสี่สองนะครับ โอเคครับผมนำไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เลยนะครับโชคดีอาจจะเป็นของท่านนะครับอาจจะถูก หวยรางวัลที่หนึ่งได้เงินเป็นล้านก็เป็นได้นะครับ อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคน หรือไม่ก็อาจจะถูกรางวัลอื่น ที่ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับโอเคครับผม ก็ไม่ได้การันตีว่าสี่สองจะมาสองตัวบนตรงๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับบางทีไม่แน่สองอาจจะมาตัวเดียวนะครับ หรือไม่ก็สี่อาจจะมาตัวเดียวนะครับหรือ สี่สองอาจจะลงล่างนะครับตัวใดตัวหนึ่ง หรืออาจจะออกเลขใกล้เคียงก็ได้นะครับ โอเคครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบสวัสดีครับขอทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ